สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะวันนี้มาอยู่กับเกม Point Blank นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นายเด็กชาย KLPPKS
เด็กชาย KLPPKS ก็ได้ครับ
เด็กชาย
วันนี้อยู่กับ การเกมซ่อนหานะฮะอยู่กับแมปวางระเบิด เอ้ย แมปกองกำลังฐานที่มั่วสุมนะฮะ หรือเปล่าวะ
ที่มั่วสุม
เห็นไหมมันเขียนแค่เนี้ย โอเค วันนี้ผมอยู่กับคุณบุช
ที่มั่วสุม
คุณเหนือ แล้วก็คุณ พอล
โพลีขี้หักในอะค่ะ
<laughs> ครับ โดยคุณเหนือนะฮะจะเป็นฝั่งหานะครับ
เหมือนเดิมครับ
ครับ
เนื้อหาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมได้ไงฮะ เพราะว่าคลิปนั้นลบไปแล้ว
1 2 3
เราก็ต้องไปแอบ
4 5 6 7
นับเร็วเนาะ
8 9 10สุดใจดังไฟซ้อนตูทะลวงตูฉัน
ตูตูตู
เฮ้ยเอ้ยกระจกแตก ใครทำอ่ะ เฮ้ยใครทำกระจกแตกแล้วเสียวนะเฮ้ย
นี่จุดแอบที่เนียนที่สุด อ้าว คุณพลหลับไปแล้วครับ คุณพลครับ อยู่ปะวะ
รู้สึกไงกับการเป็นคนแรกที่หลับ
เขาน่าจะไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ แอบกันเนียนจริง
เนียนครับเนียน ถ้าเวลาเหลือ10 วิแกต้องฆ่าตัวตายนะ
ๆจะฆ่าตัวตายไง
ไม่ให้เหนือฆ่าตัวตาย
ยังไง
ฝั่งเราจะได้ชนะ เออว่ะลืม
เออยังไง
เออฆ่ายังไงวะ แม่งไม่มีระเบิด
โอ้แล้วกูจะไปหาเจอไหมเนี่ยกูเดินวนอยู่แถวนี้เนี่ย
<laughs>
แอบเนียนโคตรๆครับจุดนี้
มึงใบ้หน่อยดิใบ้หน่อย
หลังสิ่งหนึ่งที่คุณชอบ เปิดมัน
หนังสิ่งหนึ่ง
กล่องไง
ที่คน
กล่องไม่ค่อยชอบเปิดอะ
เปิดแรงเปิดมัน
เปิดบ่อยอะเปิดบ่อย ยังไงก็ต้องเปิด
โทรศัพท์ไง หลังโทรศัพท์
เปิดโทรศัพท์ ตลกปะ
ตลก
ก็แล้วแต่
หาไม่เจอ
เหลือเวลา30 วิเราจะใบ้เราแอบอยู่ไหนกันเลยดีกว่า
แล้วก็ใบแล้วก็ชิงอ่ะแล้วก็ไม่แอบตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวบุชใบ้เลยว่าอยู่ไหน เราใบ้ไปแล้วอยู่หลัง
ที่โล่ง
ที่โล่ง โอ้โหทำไมที่โล่งหาไม่เจอ จะเหลือ30 วิแล้วนะ
เอาเอง
มึงบอกกูหน่อยไม่รู้เลยเนี่ยกูหาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมีดเหนือแล้วอ่ะ
สวัสดี
เฮ้ยบูธดูเราเนียนไหม
โคตรเนียนอะการล็อกอะโคตรโหดอะ
นายอยู่จุดไหน
โลกอะไรเหนือ
ผมอยู่หลังประตูครับ
ประตูไหนวะ
ประตูไหนก็ไม่รู้
อ้าว ไล่สิมีดใบต่อ
ไม่
โอ้ยเหี้ย
ไม่รู้
อุตส่าห์เนียนโคตรๆเห็นมีดหรืออะไรครับ
เห็นมีดครับ
แม่งมีดยาวไงเดี๋ยวเปลี่ยนมีดดีกว่าเปลี่ยนมีดต้องเป็นมีดสั้นๆหน่อย
คุณพล พลอยู่ไหม
ผมได้ยินเสียงคุณหายใจ
โลก โลกเรียกพล
คุณหายังเนี่ย
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยแอบด้วย
สี่ ห้าหกเจ็ด
ไปเร็วไปเร็ว นี่
เก้า
นี่แหละ <laughs> ถ้าแม่งอุ้ยโอ้โหน่าจำเห็นแล้วอะ นี่ยังไม่เห็นว่ะ
สวยแล้วกาล็อก
คุณเหนื่อยกันแล้ว
ลาก่อยแล้วกาล็อก
ตะกี้เราเห็นเว้ยว่ามันกระโดดลงมาแต่ว่า ยังไม่เห็นว่าพวกเราแอบกันไง
ไม่แอบอยู่ตรงไหนวะ
บายไฮพลยังไม่เดินเลย
<laughs> อ้าว
เลดควิกเลย
บลูส์
แล้วผมไม่ได้ล็อกห้องไว้ครับ
ใบผมหน่อย
ที่โล่ง
ทีลง สำหรับเรานะ ของเรามันจะใบอะไรวะ
ที่แคบ
เออที่แคบแล้วกัน
เฮียแม่งมาแล้วอย่า บุญเล่นดีแล้ว โอ้ my god
เหนือ
เฮ้ยบุญเราเจอที่แอบใหม่เราเจอที่แอบใหม่ตอนเราเดินลงมา
เหนือหน้ากากหลุดอะ
<laughs> ก็บุญฟันเฮ้ยตามมาบุญ ตะกี้เราเจอที่แอบใหม่
ยังไงวะ เอ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยพอเหนือมาเราก็ฟันเหนือ เฮ้ยเหนืออยู่
เห็นเหนือแล้วเหรอ เห็นเหนือเอารีบไปเร็ว
ลงมาที่หนู
โอ้ยเหี้ยกูวิ่งเข้ารถบัสเลย วิ่งเข้ารถบัส แม่งเราไม่น่ากระโดดลงไปเลยอ่ะแม่งเห็นน่ะ เฮ้ยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
กลัวเหนือ
เออคุณเฮ้ยนับ20ก่อน
1 2 3
เรา
4
นี่นี่นี่
5
บูทมาแอบกับเราก็ได้นะเว้ย
7 8 9 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอเคเดี๋ยวมาแล้ว
Where are you?
<laughs> I am here. Where are you?
Where are you? Where are you? ไปเลยดิ
คาล็อกคาล็อก
อ้าว บูทอย่าลงมา รอให้มันไปไกลๆเลย
I am you. Where are you? Where are you?
<laughs> อย่าลงอย่าลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อะไรวะลงอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยลงลงลง
เฮ้ยเรารู้อีกที่แอบแล้ว มันมาแล้วรีบลงดิลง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  เออเฮ้ยบอสเรารู้อีกที่แอบหนึ่งละที่แอบเนี้ยสุดยอดมากจริงๆ
อยู่บนอากาศไอโป
<laughs> ดู บูทตามลงมา
เอ้ยขอหาดีรอบสุดท้ายครับ
ตามลงมา
ไหนกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นนี้เสร็จไปอาบน้ำอ่ะ
เป็นจุด กระโดดไม่ถึงอะ เฮ้ยไม่นับวะไม่นับ
เฮ้ย นับ
ไม่นับอ่ะ
แล้ว นับตั้งนานแล้ว
ขี้โกงมากเลยอะเพื่อน